สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ MAYA ENTERTAIN
มายา ENTERTAIN
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
และเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews เนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็นามสกุลยาวจังเลยแม่
ยาวสิคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วค่ะ
เปลี่ยนอีกแล้ว
จุ๊บแจงแสงอุตสาหดามณีศรีสวัสดิ์จวงพรหมลิขิตค่ะ ต้องเพิ่มไปอีก
ไม่ต้องเพิ่มนะฮะเอาชื่ออีจวงจบ
เพิ่มอีก
ไม่ต้องมีชื่อและนามสกุลคำว่าอีจวงนั่นบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหม
ฐานันดรศักดิ์
บ่งบอกถึงความดัง
โอ้ย
เวลาเดินไปตามตลาดเนี่ยคนก็เรียกอีจวงอีจวงรู้สึกไงบ้าง
ใช่ก็ดีใจนะที่คนแบบว่าดูละครนะคะเรื่องพรหมลิขิตนะคะตอนนี้จักรวาลอเจ้านี่เต็มเมืองค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ยักษ์นะคะที่ประสบความสำเร็จของแบบทางช่อง3เนาะใช่
ถูกต้องนะฮะดูละครย้อนดูตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าร่างกายของเราสุขภาพของเราเป็นอย่างไรบ้างนี่อายุจะ70แล้วคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่เลย
ถูก อ้าวต้องมีดีบีนายค่ะเป็นตัวช่วยไม่เถียงค่ะ
ไม่เถียงนะ ไม่ 70 ปีไม่เถียง
บ้า
<laughs>
50 ฝ่า
อ๋อ
เราต้องดูแลนะคะสุขภาพด้วยดีมีนายนะคะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพถึง9ชนิดค่ะรับประทานวันละ2เม็ดเท่านั้นนะคะดูแลสุขภาพของคุณจากภายในสู่ภายนอกวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนนะคะอีก10ซอง
ถูกต้อง20เลย
20 ซองนะคะ
ให้ 20เลย
20ซองค่ะเราจ่ายเพียง990
ค่ะ
บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มค่ะซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแต่ถ้าเกิดคุณโทรมานะคะในเวลาในรายการของเราเราแถมฟรีให้อีก1กระปุกนะคะแต่คุณจ่ายเพียงเป็น 7ค่ะคุณจ่ายเพียง
เป็น 7 เหรอ โอ้
1,800 บาทเท่านั้นค่ะ
เบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วคุณผู้ชม 026669456 ย้ำนะ
ค่ะ
026669456 สแกน QR Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์ add สั่งซื้อได้ที่แอดมายาไลฟ์สะดวกช่องทางไหนสั่งซื้อได้ช่องทางนั้นเลยค่ะมาอัปเดตเรื่องราวในวงการบันเทิงกันดีกว่าตอนนี้ภาพยนตร์ไทยกำลังคึกคักอย่างมากคุณผู้ชมหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ สับปะเลอ
สัปเหร่อเนี่ยโอ้โหได้กว่า500ล้านไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่สนิทหลายคนถามว่าเฮ้ยเหมือนครั้งนั้นเนี่ยเราเคยดูเพื่อนสนิท
จริง อุ้ย เฮ้ย จริง
คุณซันนี่กับคุณนุ่นนะฮะ
ใช่เราเคยดู
แต่เขาบอกว่าไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
เวอร์ชันนี้นะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเพื่อนไม่สนิทที่แตกต่างกันอย่างมากนะฮะและที่สำคัญมากกว่านั้นนักแสดงอย่างน้องอันโทนี่นะฮะเป็นอีกหนึ่งนักแสดงค่ะคุณผู้ชมขามากฝีมือถึงแม้ว่าน้องเนี่ยนะฮะจะเป็นอายุไม่เยอะเป็นเยาวชนแต่น้องเล่นเก่งมาก
อ่า อืมค่ะ เหรอ
เล่นภาพยนตร์เก่งมากนะฮะกระแสความรู้สึกของน้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรฟังจากปากของน้องอันโทนี่กันค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่ะวันนี้มากับผลงานใหม่นะลูก
ใช่ครับผมมาแล้วครับ
อืมมาละ
เพื่อนไม่สนิทครับผม
โอ้
trailer ก็ออกแล้ว
เออ
ตื่นเต้น ก็เป็นคนละแนวกับที่เห็นตอนเธอกับฉันเลย สามารถเห็นความแตกต่างได้นะครับผม
อืมอืม ใช่
ตอนนั้นมันมีช่วงที่เราเหนื่อยมากๆเพราะเพิ่งถ่ายเธอกับฉันเสร็จ
อ่ะ
แต่พอได้รับบทนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นบทที่น่าสนใจมาก
อืม
แล้วก็แต่ก่อนผมเคยบอกว่าอยากเล่นบทคล้ายๆSuckSeed กับฉลาดเกมโกง
อืม
แล้วก็พอได้เห็นบทนี้ก็รู้สึกว่านี่แหละมันคือโอกาสของเราแล้วที่จะได้เล่นแบบนั้น ครับผมก็เลยต้องเต็มที่
อืม
เป้จริงๆก็เป็น เด็ก loser คนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรดี ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น
อืม
น่าสงสาร
เออ
แต่ว่าวันหนึ่งได้รับภารกิจที่ต้องมาทำหนังสั้น ซึ่งที่ตอนนั้นเขาก็ทำอะไรไม่เป็นเลยเขาเป็นคนไม่มีประสบการณ์เลย แต่ว่า
อืม
ต้องมาลงมือทำสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์วันที่ 26 ตุลาคมนี้ครับผม
กันนะเออ
เดือดครับผมก็ ดีใจที่เห็นหลาย ๆ มุมมองครับผมก็เพราะว่า
อืม
เราเป็นนักแสดงเราก็มองว่าเอ้ยบทเราดี แต่ว่าพอเราได้อ่านมุมมองคนอื่นมันก็แบบมันก็ทำให้แบบกว้างมากขึ้นก็ดีครับใช่
นี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอยากให้ไปดูหนังก่อน
อืม
ยังไม่อยากให้ รีบตัดสินเร็ว เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปครับผม
อืม
แล้วก็ พอถ้าดูหนังจะเห็นเลยว่า สิ่งที่เป้มันทำไปมัน มีผลกระทบ
อืม
และมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นเรื่องที่ไม่ดี แล้วเป้ก็ได้รู้ถึงมันครับผม แต่ว่าอยากให้ไปดูหนังก่อน
อ่า
อยากให้ไปเข้าใจก่อนครับ ไม่ได้ตัวติดกันขนาดนั้นครับ เพราะว่ามันยังมีความเกรงใจ เพราะเขาเป็นพี่ด้วย
อ๋อ
เขา23แน่ ต้องแซวเรื่องอายุเขาหน่อย
อ๋อ
ไม่ นี่ที่จำเป็นพี่ที่น่ารักมาก ตอนแรกตอนที่เจอครั้งแรกก็ตายละ ทรงมันดูเข้าถึงยาก ดูแพงไง ดูเป็นโอป้าไง ยากแน่เลย แต่พอได้รู้จักก็เป็นพี่ที่ professional มากเรื่องการทำงาน
อืม
รู้สึกว่า ต่างคนต่างรู้เวลาว่า ตอนเราแสดงหนังต้องทำยังไง ต้องเอาอีโก้ตัวเองออกไป แล้วก็แบบมาทำหนังให้ดี รู้สึกว่าพี่เขาน่ารักมากๆครับผม
อืมแต่อายุมันก็ต่างกันอะเนาะ
ต่างกันครับ แต่ว่าเหมือนพี่เขายังมีความวัยรุ่นอยู่ ก็คือยังเป็นเหมือนเด็ก 19 20 เลยครับก็คือแบบเข้าใจ เด็กๆในกองทุกคนเลยว่าคิดยังไงอะไรอย่างนี้ก็คือเข้ากันได้ดีมากครับ เอาเป็นว่า ความอะไร ซีนที่น่าจดจำส่วนมากจะเป็นกับจำเยอะที่สุดครับ
อืม
ที่แบบมันกินใจคน
อืม
มากที่สุดนะ
อืม
ครับผมก็เพื่อนไม่สนิทนะครับเพื่อนไม่สนิทนี่ครับก็ 26 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็ฝากกันด้วยครับ เชื่อว่า หลายๆคนจะชอบกันมากๆครับ แล้วก็ไม่ได้ดูได้แค่วัยรุ่น แต่ดูได้ทุกวัย ทุกเพศครับ
อืม
ก็ไปดูกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
ฝากติดตามด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเพื่อนไม่สนิท และคุณผู้ชมเข้าไปดูโรงภาพยนตร์หรือว่าเข้าไปดูหนังแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกทันทีว่าอยากจะสนิทกับเพื่อนข้างๆ
อ้ายตายแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูนะ เดี๋ยวเราอะ แบบควงแขนกันไปดูเลย
เราเป็นแม่ลูกที่ไม่สนิท
บ้า เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ เป็นพี่น้องก็ได้แหมแม่
อย่าวงเล็บว่า
ไม่สนิท
ไม่สนิท
อ่ะมานะคะอย่างที่เราพูดนะคะว่าโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่นะคะของทางช่อง 3 นะคะกับพรหมลิขิตค่ะเขาก็บอกว่าอุ้ยนักแสดงนะคะ รับเชิญในเรื่องนี้เยอะแยะมากมายค่ะ รวมถึงน้องปีเตอร์แพน
โอ้โห
โอ้โหน่ารักมากเขาบอกว่ารับหนักใจค่ะ รับบทหมื่นจันภูเบศรค่ะเขาบอกว่าในเรื่องนี้นะคะ ถือว่าได้ร่วมงานกับพี่โป๊ปซึ่งพี่โป๊ปเนี่ยเก่งและต้องเข้าฉากกับพี่โป๊ปและพี่โป๊ปเนี่ยเป็นคนขี้อำขี้แกล้ง
ขี้อะไรนะคะแม่
ขี้อำขี้แกล้ง
ขี้อำ
แล้วที่สำคัญนะคะพอ 5 4 3 2 action พี่โป๊ปสามารถเข้าสู่แบบตัวละครได้แต่น้องเนี่ยบางทีทิ้งระเบิดไว้ไง insert หน้าน้องน้องยังขำอยู่เลยยังเล่นอยู่เลยนะคะก็บอกว่าในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นแก๊งนะคะ อยุธยาบอยแบนด์ก็จะมีนะคะคุณไต้ฝุ่นคุณเพชรนะคะ คุณโอมนะคะ ซึ่งเป็นแบบว่าทหารอารักขาของขุนหลวงไทยศักดิ์ก็คือว่าพี่เกรซพี่เกรซนะคะพี่เกรซของเรานะคะเขาก็บอกว่าในเรื่องเนี่ยจะต้องแบบว่าพูดภาษาพีเรียดภาษาโบราณแล้วตัวเองเป็นเด็กอินเตอร์นะคะ น้องปีเตอร์แพนเขาทำการบ้านยังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
เวลาจะเข้าซีนแล้วหนักใจที่สุดก็คือ คุณพี่โป๊ปเนี่ยแหละครับ แกงเก่งมากแกงเก่งมากแต่คือพี่เขาก็เก่งมากคือ 5 4 3 2 action ปุ๊บเขาเป็น character อะแต่เราอะเรายังไม่นิ่งไงพี่เขาก็จะแบบว่าคอยแกล้งคอยนู่นนี่ตลอดแล้วไม่รู้นะว่าด้วยเหตุผลอะไร เราจะชอบโดนถ่าย cut สุดท้ายเป็นประจำเลยก็คือบางทีต้องถ่ายคนเดียวต้องเล่นกับลมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่พี่โป๊ปมาทิ้งระเบิดไว้อะ อยู่ในหัวเราเรียบร้อยแต่คือ ใช่แล้วเขาก็ไปแต่ว่าผมเรียกว่ามันเป็นเรียกว่าไงมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่เราต้องข้ามผ่านไปให้ได้ ก็คือต้องมีสติมีสมาธิให้ได้มากที่สุดครับผม
ไม่ใช่รับมือกับบทแต่รับมือกับพี่โป๊ป
ถูกต้องครับหนักพอๆกันเลย <laughs> เครียดเรื่องบทการแสดงเราต้องแบบ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นแต่ว่า เป็นพี่ที่ผมเคารพคนหนึ่งเลยครับผมใช่ครับค่อนข้างบ่อยนะครับค่อนข้างบ่อยเพราะว่าเราเป็นแก๊งอยุธยาบอยแบนด์ไงมีทั้งพี่ไต้ฝุ่นพี่โป๊ปพี่เกรซพี่เพชรพี่โอม ต้องครบ5คนเพราะว่าเวลาไปไหนก็จะไปด้วยกันต้องคอยเป็นอารักขาคอยปกป้องคุณหลวงที่เป็นพี่เกรซอยู่ตลอดครับผมแล้วก็ ส่วนแล้วผมอ่ะก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบว่า รุ่นเด็กที่สุดในแก๊งจะคอย ทุกคนจะคอยแกล้งทั้งในบทและนอกบท <laughs> เรียกว่าเป็น method acting ละกัน แต่ว่าก็คือก็เลยทำให้แบบว่าเราต้องอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะ แต่พอช่วงหลังเนี่ยแต่ละคนอาจจะมีหน้าที่ของตัวเอง แต่ว่าผมส่วนมากไม่อยู่กับพี่ไต้ฝุ่นก็อยู่กับพี่โป๊ปเนี่ยแหละครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นความน่ารักเป็นเสน่ห์ของมัน ใช่เป็นสีสันของตัวละครตัวนี้ เมื่อถึงเวลาทำงานก็ตั้งใจทำงาน เมื่อถึงเวลาเล่นเมื่อถึง part ความรักก็เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นเสน่ห์ของตัวละครหมื่นจันทร์ภูเบศรหรือว่าพ่ออินในตรงนี้ครับผม ก็จะมีหลาย moment มากให้ทุกคนได้ติดตามก็ ต้องดูอะฮะว่าผมโดนแกล้งสักกี่รอบ <laughs> แต่ก็สุดท้ายแล้วก็เพื่อ ความน่ารักความตลกและสนุกสนานของละครเรื่องนี้ครับผมใช่ ถูกโฉลกไหมไม่รู้ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีโชคดีที่มีเข้ามา แล้วถือว่าโชคดีนะฮะที่มีงานทำก็ผมก็ดีใจแล้วครับผม แล้วแต่ว่าผมชอบละครพีเรียดอย่างหนึ่งก็คือ ผมรู้สึกว่าผมเป็นค่อนข้างจะเป็นเด็กอินเตอร์นิดนึง แล้วก็ที่ผ่านๆมาเนี่ยวิชาประวัติศาสตร์วิชาสังคมเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เรียน ทำให้บางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเมื่อเราได้มาอยู่ในโลกนี้แล้วเราเหมือนได้ย้อนเวลากลับไป แล้วได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยผ่านตรงนี้จริงๆ โชคดีที่ยังพูดและอ่านภาษาไทยได้อยู่ครับ ก็ยังได้อยู่แต่ก็จะมีแบบบางคำที่แบบว่าบางทีเราอาจจะพูดลำบากลำบากนิดหน่อย บางคำที่มันแบบเชื่อมกัน แล้วบางทีลิ้นเราจะพันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นอกจากนั้นไม่ค่อยมีอะไรครับ นอกจาก research ที่เราจะต้องไปหา ไม่ว่าจะบางคำที่เป็นความหมายของมัน หรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าในยุคสมัยนั้นอะ บรรยากาศบ้านเมืองเป็นยังไง มีการค้าขายยังไง เพราะว่าเราเป็นลูกของพญากษาธิบดีจีนด้วย ถูกต้องเราก็ต้องมีความรู้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ไปจนถึงกระทั่งการแสดงการเป็นหนุ่มอยุธยา ซึ่งตรงนี้ก็โชคดีที่ว่ามีบุพเพสันนิวาสแล้ว เราก็ไปไล่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับผมเพื่อให้แบบว่าพาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกของอเจ้า แล้วก็พยายามจะแบบว่า เลียนแบบ แต่ว่าทำไปสักพักหนึ่งพี่นายบอก no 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 เป็นตัวเราเป็นตัวเราในแบบของตัวละครของหมื่นจันทร์ภูเบศรใช่ครับ แต่ว่ามันก็จะยังแน่นอนยังมีความเป็นหนุ่มอยุธยาอยู่
น่ารัก
โอ้โห
เป็นไงอะพี่โป๊ป
เลิศอะอยากดูเลยอะ
ดูสิคะ
อยากดูเฉพาะผู้ชายในเรื่องนะ
แต่จะบอกว่าเรื่องนี้ผู้ชายหล่อทุกคน หล่อแล้วฉากถอดเสื้อนะ
ได้มีโอกาสเข้าฉากกับผู้ชายบ้างไหมแม่
มีสิ
ส่วนใหญ่จะอยู่เห็นอยู่ในเรือน
มีเขาก็มี
ออกเรือนบ้างเหรอ
ไม่ใช่ก็ผู้ชายเขาก็มาเรือนเรา
อ๋อและเราได้ปฏิบัติผู้ชายบ้างไหม
ก็ไม่ค่อยได้ปฏิบัติเท่าไหร่ก็แต่อยู่ใกล้ชิดอะค่ะ
อ๋อ
ก็ได้แอบมองเขาอยู่
ฝากติดตามด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะกับละครเรื่องพรหมลิขิตนะฮะ
ใช่ค่ะ